หากบานประตูแห่งการดำรงชีวิตในทุกๆด้านคือการเรียนรู้ การอ่านย่อมหมายถึงกุญแจดอกสำคัญที่จะใช้ถอดรหัสการเรียนรู้นั้นๆให้เกิดผลตามที่นักอ่านต้องการ จุดเริ่มต้นของวันรักการอ่านเกิดขึ้นเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมาจากมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 5 สิงหาคม 2552 กำหนดให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปีเป็นวันรักการอ่านเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีคุณูปการยิ่งในด้านส่งเสริมการอ่านและส่งเสริมการรู้หนังสือ ดังที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีทุกแห่งได้อัญเชิญลายพระหัตถ์พระราชทาน รวมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้มาประดิษฐ์ไว้เพื่อกระตุ้นเตือนเจตนารมณ์ร่วมตามรอยเจ้าฟ้านักอ่านของไทย แม้ว่าในอดีตองค์กรที่ทำหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้ด้อย พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายชื่อหลายสถานะ กระทั่งเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในปัจจุบัน ภารกิจที่ยังดำเนินการสนองพระราชปณิธานมาอย่างต่อเนื่อง คือการส่งเสริมการอ่าน มุ่งมั่นเดินหน้าจัดทำยุทธศาสตร์ส่งเสริมการอ่านแก่คนทุกช่วงวัย เพื่อเป้าหมายพัฒนาให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน และเสริมสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ซึ่งปี 2567 นี้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ขับเคลื่อนโครงการและพัฒนาให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน รวมถึงสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ทำให้การอ่านมีความน่าสนใจมากขึ้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ด้านการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กรมส่งเสริมการเรียนรู้จึงได้ขับเคลื่อนโครงการและภารกิจสำคัญมากมาย เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน โดยการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมและการบริการการเรียนรู้ หรือที่เรียกว่ากระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยบูรณาการหลายส่วนเข้าด้วยกัน มุ่งหวังให้ห้องสมุดประชาชนทั่วประเทศเป็นทั้ง New Library และ E-Library โดยจัดให้มีสื่อแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ กลายเป็นห้องสมุดมีชีวิต โดยจัดให้เป็นศูนย์กลาง เพื่อแบ่งปันพื้นที่การเรียนรู้ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา รวมทั้งการเป็นศูนย์วัฒนธรรม และแหล่งเรียนรู้ของท้องถิ่นให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นอกจากนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กเยาวชนในพื้นที่ได้ฝึกฝนกระบวนการคิด เสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ และสร้างพฤติกรรมนิสัยรักการอ่านให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม เพิ่มเติมกิจกรรมแห่งยุคดิจิทัล ที่นอกจากจะส่งเสริมกระบวนการคิดเชิงคอนเซปต์แล้ว ยังส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ อาทิ การประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศ ตลอดจนการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี ด้วยเป้าหมายในการพัฒนาให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน และมีระดับความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์ เพิ่มโอกาสให้คนทุกช่วงวัย เข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้กำหนดจัดงานวันรักการอ่าน เพื่อเทิดพระเกียรติวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครบ 69 พรรษา 2 เมษายน 2567 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ และห้องสมุดประชาชนในสังกัดทุกแห่งทั่วประเทศ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานให้เจ้าฟ้านักอ่านของชาวไทย ทรงอิ่มเอมพระราชหฤทัยในความจงรักภักดีเป็นที่ยิ่ง